สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อจองรถกันเข้ามาผ่านช่องทางของเราอย่างมากมาย วันนี้ผมคัดรถดีๆ มาให้อีกหนึ่งลำ เป็นรถอันดับต้นๆนะครับกับ Mazda CX 30 ครับ ปี 2020 ใหม่แท้ๆครับ สวยงามลงตัว กับราคาตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยล้านต้นๆครับเพื่อนๆ วันนี้ตัว SP top ๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอาไปเลยนะครับ กับราคาต้องบอกว่าจองได้เร็วได้ไปครับ 589,000 บาท โอ้โหครับ Mazda CX 30 นะ รถสมรรถนะที่ดีที่สุดครับ การออกแบบ Kodo Design ที่ต้องบอกว่าลงตัวสุดๆ น่าใช้สุดๆ นะครับ ถ้าพูดถึงรถ SUV เครื่องสันดาปคันนี้แรงสุดแล้วครับเพื่อนๆครับ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ โอ้โห ราคาเท่ากับอีโคคาร์ป้ายแดงลองตัดสินใจดูนะครับ ได้รถสภาพใหม่ๆ สวยๆ นะครับ โอ้โห ลงตัวสุดๆ ครับ คันนี้รีบด่วนเลยครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทรานะ จองผ่านร้านเพียง 3,000 บาท จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ อนุมัติเร็วนะครับ รู้ผลเร็วนะครับ โทรมาเลยครับ 0885845375 ที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ได้คุณภาพอีกหนึ่งแห่งน่าสนใจคันนี้จองด่วนเลย